คอนเทนต์เขาหายตลอดเวลา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่เป็นไงเพิ่งลุงตอบเป็นไง
แม่ ที่ทำตอนนั้นคือเป็นขอเรียกว่าไงคะเป็นเหมือนแบบดวงกำลังจะเข้าเลข2แม่พอดวงกำลังจะเข้าเลข2เสร็จปุ๊บเอาล่ะ สายมูอย่างเรามีหรือจะพลาดแล้วก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยแก้เคสก็ผ่าตัดครั้งใหญ่เลยอะไรเงี้ยค่ะก็คือทำสวย เลฟเหรอคะได้มาจากพี่อันนี้พูดชื่อได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวถามว่า พี่จริงๆอะค่ะที่แบบพี่จริงๆอะที่เขาเป็นจมูกไปเช็ดๆเขาสวยมากเลยแล้วก็มีพี่ต้าเหนิงอะไรเงี้ยค่ะเป็นเลฟ
ก่อนทำไปปรึกษาใครบ้างไหม
ก่อนทำไปปรึกษาคุณพี่ชาย แล้วเขาบอกว่าทำเลยทำต้องทำยิ่งเหมือนแบบหันหน้ามามันแบนราบเลยไม่มีอะไรเลยบอกอุ้ยพี่ โอเคทำก็ทำไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้แบบมีขนาดนี้ก็มาแบบ 5-6 หลัก ต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ในอายุแบบขนาดต่อเดือนค่ะต่อเดือนค่ะต่อเดือนใช่
ซื้อบ้านได้จะมีบ้านมีบ้าน
ต่องานโห
มีบ้าน
ถ้าต่องานอะ
เธออมเหรอเธออมคณะ
โหถ้าต่องานนะไม่อยากจะคิดมีบ้าง
เออ
แต่ว่าเรา ทำงานทุกวันอะเราจะเอาเวลาไหนไปคุยกับเขาว่า ก็มีอยู่บ้าง
นี่
อ่านไหมอ่านไหม
อันนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ตอบขอโทษด้วยนะจ๊ะขอโทษด้วยจริงๆนะคะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ
ก็คือใน DM
แต่เราจริงเราไม่ว่างจริงๆค่ะแต่พวกเฮียห่วง นู่น
พี่คนไหน
พี่แบงค์เหรอพี่แบงค์เขาห่วงเหรอ
เขาสุดหล่อน่ะ เธอเขาไม่ยอมให้ฉันมีแฟน
ทำไม
เขาบอกว่ายังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมีก็ทำงานไปก่อน
เขาบอก
อุ้ย
โอ้ย นี่เป็นไงเพิ่งลุงตอบเป็นไง
แม่ ค
เนื้อหอม
อนเทนต์ คอนเทนต์เขาหายตลอดเวลา ใครปล่อยซีนมาแม่
พึ่งไม่ใช่แมงวัน
ใครปล่อยซีนมาคะ
อุ้ยสวยขนาดพึ่งตอมมาก
จริงไหมน่ะดีๆเมื่อกี้พึ่งจริงเหรอคะ
จริง
นอกจากหนุ่มยังมีพึ่งอีกนะ
นี่ในห้างนะจะมีผึ้งเข้ามาได้ไงอ่ะต้องนะ
โอ้โห เกินไปสวยเกินสวยพึ่งตอม
อุ้ย ชีรับจบมากเลยอ่ะพึ่งเมื่อกี้
ขอตัดลงนะมึง
ชีเลิศนะ อุ้ยเอาอีกแล้ว
ขนลุก เป็นเรื่องอีกแล้ว
พอจะขายสวยน่ะมันต้องมีเครื่องขายให้ขำตลอดเวลา คอนเทนต์เขาหายตลอดเวลา ใครปล่อยซีนมาแม่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ